สวัสดีค่ะ เปิดของที่ระลึกงานฌาปนกิจผู้กำกับเบิ้มหลังปลิดชีพคดีสารวัตรแบงค์ ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดของที่ระลึกหรือของชำร่วยในงานฌาปนกิจของผู้กำกับเบิ้มหลังปลิดชีพคดีสารวัตรแบงค์ จากความคืบหน้าล่าสุดในพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้กำกับเบิ้มณวัดใหญ่ท่าเสา จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยบิ๊กต่อหรือพตอ.ต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปร่วมงานศพผกก.เบิ้มด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังมีข้าราชการระดับสูงในจังหวัด เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 39 และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 55 เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และในงานฌาปนกิจกองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้นก็ได้มอบเงินให้กับครอบครัวผู้กำกับเบิ้มเป็นจำนวนเงิน 333,498 บาท ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดของที่ระลึกของชำร่วยงานฌาปนกิจของผู้กำกับเบิ้มหลังปลิดชีพคดีสารวัตรแบงค์โดยของที่ระลึกในงานฌาปนกิจผู้กำกับเบิ้มนั้นเป็นพระเครื่อง ด้านหน้าสลักเป็นพระนอนจากวัดโพกรุงเทพมหานคร ด้านหลังสลักพระพุทธบาทมงคล 108 ปี 2460 นอกจากนี้ยังมีหนังสือที่ระลึกผู้กำกับเบิ้มเนื้อหาจะมีจากประวัติข้อความไว้อาลัยจากผู้บังคับบัญชาแล้วยังมีรูปผู้กำกับเบิ้มหลายอิริยาบถด้านในมีคำไว้อาลัยจากพ่อแม่และบทสวดมนต์ ขอบคุณทีนิวค่ะ